ถ้มามอยพาเที่ยวขอเวลาเดียวเดียวกดถูกใจหรือกดไลค์แล้วก็กดซับสไครต์หรือกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะเวลามีคลิปใหม่ๆจะแจ้งเตือนนะคะ